มื้อนี้ก็ได้หยุดอยู่นำกันกับก้อนแก้วก้อนคำอีกแล้ว เฮาก็สิมีนัดก็เอาบักอ้ายสีหมอกไปเข้าศูนย์บริการเหมือนเดิม แต่ว่าเฮามีนัดเอาเข้าประมาณ 9 โมง ข้าวน้ำซ้ำปลายามมื้อเช้าก็บ่ทันได้กินเด้ ก็เลยมาจอดกินข้าวอยู่ข้างทาง ลูกคุณหนูอย่างเฮาก็ต้องกินอาหารหรูๆจังซี่ล่ะ <laughs> อาหารหรูๆของลูกคุณหนูมื้อนี้ก็สิมีลาบเนื้องัวดิบ ก็สิสั่งแบบเอาขมตายบ่เอาเรื่องพู้นเด้ แต่ว่าในชีวิตจริงก็กินบ่เป็นดอกแนวจังซี่น่ะ มันเป็นตาย้าน มันน่ากลัว มันยืย แต่ว่าอันนี้มากินให้เอฟซีเบิ่ง ก็เบิ่งในเปียงนั่นน่ะ หน้าตาฉันตอนกิน เบิ่งคือจั่งฝืนกะด้อแหม เอฟซีก็สิว่าเนาะ ยาย อย่าเถาะ ข้อยเบิ่งเจ้าออก เจ้าน่ะพออยากจูงเข้าไปเป็นโตพู้นนะ <laughs> กับข้าวเช้าที่กินฮองท้องก็สิสั่งมาแค่สองสามอย่าง ก็กินตำบักหุ่ง แล้วก็อูเพีย แล้วก็ลาบขมนั่นล่ะ พอแต่กินข้าวแล้วก็มุ่งหน้าเข้าศูนย์บริการเลยค่ะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาก็มีนัดตรวจเช็คประมาณ 9 โมง อ้ายสีหมอกของเฮานี่ก็ออกมาได้ 2 ปีเต็มแล้วเด้หญิง มารอบนี้ก็สิมาเข้าเช็คระยะอยู่ที่ 40,000 โล แต่ว่าปัญหาเข็มไมล์น่ะนะ ก็แล่นฮอดบ่ฮอด 20,000 อยู่เด้ <laughs> เอาก็บอกแล้ว รถซื้อมาจอด บ่ได้ซื้อมาขี่ มาฮอดพนักงานเขาก็มาต้อนรับ มาเช็คสภาพรถ ส่วนบักเสื้อแดงๆนั่นย่างนำก้นเขาเฮ็ดหยังก่อ มึงเบิ่งอิหยังนำเขาเป็น <laughs> อย่าเด้อหญิง บักก้อนแก้วก้อนคำของพวกเธอ คันแม่นเรื่องรถนี่มันค่อนข้างสิเรื่องมากอีหลีเด้ บ่ดอก ผู้ชายทุกคนก็สิเป็นคือกันล่ะ ถ้าเป็นคนฮักรถก็สิรู้ดี แล้วอันที่ไปยืนเว้ากับพนักงานอยู่นั่นบ่แม่นหยังเด้หญิง อยากใส่อยากแต่งอยากเติมอีหยังอีกบุนั่นน่ะ บู๊ย บักอ้ายก้อนแก้วก้อนคำคือยืนอยู่ท่ามกลางผู้สาวสี่ห้าคนแท้วะ <laughs> เสร็จแล้วเฮาก็สิส่งมอบอ้ายสีหมอกให้พนักงานเพื่อสิทำการเช็ค เฮาก็สิขึ้นไปรอไปนั่งไปถ่าอยู่ข้างบน ศูนย์ที่ฉันมาใช้บริการเช็คสภาพประจำก็คือมิตซูบ่อวินนี่ล่ะ เอาก็มันเป็นศูนย์ใกล้หม่องอยู่สุดแล้วเนาะ มาฮอดพนักงานเขาเจ้าก็เหลียวเบิ่งเด้ บ่แม่นหยังดอกหญิง เขาจำฉันได้ ก็สิบ่ให้จำได้จั่งใด รอบที่แล้วเขาคงสิเห็นในเพจนั่นล่ะ มาถลุงกินของเขาหลายกะด้อเนาะ <laughs> ขึ้นมาฮอด เฮาก็สิมาทำการหาหม่องนอน โอ้ บ่แม่น หาหม่องนั่งถ่าสวยๆ มาฮอดก่อนอื่นก็พากันสตาร์ทหาของอยู่ของกินเลยเด้ เฮ็ดปานบ่ได้กินข้าวมาเนาะพวกฉันสองคน <laughs> ก็มีหลายคนบอกให้ฉันรีวิวอ้ายสีหมอกแน่ ขับรุ่นนี้เป็นจั่งใด ขับดีบ่ เปลืองน้ำมันบ่ หญิง คันเว้าเรื่องว่าเปลืองน้ำมันน่ะนะ มันบ่เปลืองดอก คันเฮาบ่ขับน่ะ จอดไว้ซื่อๆมันบ่เปลือง คันสตาร์ทรถออกไปนี่เปลืองรถล่ะ <laughs> อันนี้ก็หยอกๆเด้อค่ะ หญิง คันเว้าเรื่องเปลืองน้ำมันน่ะ มันก็สิตามยี่ห้อ ตามแรงม้าของแต่ละรุ่น แล้วก็อีกอย่างก็สิตามความเร็วความแรงของคนขับนั่นล่ะ ส่วนอ้ายสีหมอกเครื่องยนต์ก็สิอยู่ที่ 2,400 แรงม้า ถามว่าก้อนแก้วก้อนคำมันขับอ้ายสีหมอก มันก็บ่ค่อยขับเร็วเด้ล่ะ แต่ว่าใบสั่งความเร็วแฮ่งส่งกลับบ้านทุกรอบยามเมียบ้านน่ะ <laughs> และนี่หญิง บักก้อนแก้วก้อนคำของพวกเธอย่างนำก้นพนักงานไวๆไปเบิ่งรถเจ้าของ ส่วนฉันเหรอ ก็นอนให้อาหารทางสายยางอยู่เทิงๆค่ะ <laughs> เอา ชีวิตเฮาสิมีหยังเนาะ บ่กินแล้วก็นอน บ่นอนแล้วก็กิน และนี่ เวลา 11 โมง พนักงานเขาก็มาถามให้สั่งอาหารตามสั่ง อาหารเที่ยงของพวกฉันสองคนมื้อนี้ก็สิเป็นผัดซีอิ๊วค่ะ แต่ว่าผัดซีอิ๊วมันแห้ง มันบ่มีน้ำรองคอ เฮาก็เลยได้ย่างไปต้มมาม่ามากิน เพื่อสิตั๋วเข้าลงคอ เพื่อให้มันมีแนวซดน้ำรองคอจังซี่นะ เอฟซีก็สิว่าเนาะ ซดน้ำพะนะ ข้อยเห็นแต่เจ้าไล่ใส่เส้น <laughs> ตอนที่ฉันบอกไปเรื่องการผ่อนการดาวน์ของอ้ายสีหมอกที่ว่าแต่คลิปที่แล้วน่ะ บางคนก็สิว่าผ่อนเดือนละ 15,000 ถึง 18,000 เป็นหยังคือต้องผ่อนแพงแท้ครับ รถราคา 800,000 ถึง 900,000 หนึ่ง หญิงก็สิบ่ให้ผ่อนแพงจั่งใด คนอื่นเขาผ่อน 6 ปี 7 ปี เขาก็ผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆหนึ่งเนาะ ตัดภาพมาที่ก้อนแก้วก้อนคำของพวกเธอบัดนี้มันมักย่อง มันสิให้มันเบิดภายในสิ้นปีนี้ก็ 2 ปีครึ่งแหมหญิง นางว่าจั่งใดฮู้บ่ คันแม่นสิ้นปีนี้เบิดบ่เบิดก็สิโปะพะนะ จักสิเอาเงินมาแต่ไสสู บ่ดอก ฉันเชื่อว่าก้อนแก้วก้อนคำของพวกเธอน่ะมันเป็นคนมุ่งมั่น มันเฮ็ดได้อีหลี นั่งถ่านอนถ่าแล้วก็กินถ่าอยู่เคิ่งมื้อ อ้ายสีหมอกก็เช็คสภาพเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่หญิง พนักงานอยู่นี่ก็มีแต่ FC ฉัน เขาเจ้าบอกว่ารอบที่แล้วที่ฉันมาเช็คระยะ เขาเจ้าก็ได้เบิ่งคลิปฉันพร้อม มื้อนี้เขาเจ้าก็เลยมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้ ก็เพื่อเป็นการแทนคำขอบคุณอีหยังจั่งซี้นะ แต่ว่าฉันก็คิดอยากอายเพิ่นอยู่เด้สู รอบที่แล้วมากินของเขาบักหลาย <laughs> เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่รู้ว่าฉันสิมามื้อนี้ ว่าตอนฉันโทรมาจองฉันก็บ่ได้บอกเนาะว่าฉันเป็นผู้ใด เขาเจ้าบอกว่าคันรู้ล่วงหน้าน่ะ ผู้จัดการเขาเจ้าก็สิอยู่ แต่อันนี้ผู้จัดการเขาเจ้าติดธุระ หูย ส่ำนี้ฉันก็รู้สึกเป็นเกียรติบักคักหญิง <laughs> พนักงานอยู่นี่เขาเจ้าก็บอกว่าเขาเจ้าเบิ่งฉันซุคลิปเลย อู้ย เป็นตาฮักบักคัก อ้ายสีหมอกเช็คระยะอยู่ที่ 40,000 โล รอบนี้ก็สิถ่ายของเหลวทั้งเบิด และนี่ก็คือค่าเสียหายในรอบ 40,000 โล นี่หญิง ของสมนาคุณของเพิ่นตาฮักบ่ล่ะ ออกจากศูนย์แล้วเดี๋ยวฉันสิไปหม่องใดต่อ พวกเธอมารอชม EP หน้าเด้อ